ฮัลโหลที่รักผมคิดถึงคุณจังเลยอ่ะ
ฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันค่ะ
ที่รักวันนี้เนี่ยผมทำงานมาเหนื่อยมากเลยอ่ะขอกำลังใจหน่อยสิครับ
สู้ๆนะคะ
วันนี้คุณจะมานอนที่บ้านใช่ไหมคะ
ที่รักคะพรุ่งนี้ฉันซื้อขนมไปฝากนะคะ
พรุ่งนี้ทานข้าวด้วยกันนะคะ
พูดเลยของมันวะ ตอบโอเคไปก่อนแล้วกัน อ่ะโอเคครับที่รักงั้นเอาเป็นว่าวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับรักนะอะจุ๊บจุ๊บ
ทำไมวันนี้เบย์คุยน้อยจังอะ คืนนี้เจอกันนะคะ
เจอกันคืนนี้นะคะ โอ้โหอย่างนี้ก็แสดงว่า วันนี้เนี่ยไปนอนค้างห้องบิวได้สิ ทาดานี่ผมซื้อสตรอเบอรี่ของโปรดมาให้คุณด้วยนะ
เดี๋ยวนะคะเบ คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฉันชอบกินช็อกโกแลตค่ะ ไม่ใช่สตรอเบอรี่
เชี่ยสงสัยน่าจะจำสลับกับแบมแน่เลย อ๋อคือพอดีช่วงนี้ผมทำงานหนักไปหน่อยครับสมองน่าจะเบลอๆขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เข้าห้องในกัน
ฝัน ฝันจ๋า <laughs> คิดถึงจังเลยอะ
ฝันงั้นเหรอ นอนละเมอเรียกชื่อคนอื่นแบบเนี้ย แสดงว่า มันไม่ได้มีแค่เราคนเดียวเหรอ เฮ้ย นี่ เบมีโทรศัพท์3เครื่องเลยเหรอ คนบ้าอะไรวะ มีโทรศัพท์ตั้ง3เครื่อง มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆเลยอะ รหัสอะไรวะ วันเดือนปีเกิด เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย เฮ้ย ทำไมมือถือทั้ง3เครื่อง โทรออกเวลาเดียวกัน แถมชื่อยังเป็นที่รักเหมือนกันด้วยอะ
ฮัลโหลค่ะที่รัก โทรมามีอะไรเหรอคะ
นี่เธอเป็นใครอ่ะ แล้วทำไมมือถือเบย์อยู่กับเธอ
แล้วนี่เธอเป็นใคร ฉันเป็นแฟนเบย์
ไม่จริง เบย์เป็นแฟนฉัน
ฮะ นี่พวกเธอสองคนเป็นแฟนเบย์เหรอ
นั่นใครพูดอีกคนอ่ะ
ก็ฉันก็เป็นแฟนเบย์อะ
โอ๊ย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
นี่ฉันว่าเราสามคนอะต้องนัดเจอกันแล้วแหละ พรุ่งนี้ฉันจะส่ง location ไปให้นะ
แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าฉันต้องไปเจอใครอ่ะ
เอางี้แล้วกันนะ พวกเราสามคนใส่ชุดสีแดงเหมือนกัน ตามนี้นะ
เธอคือผู้หญิงคนที่โทรมาหาเราเมื่อคืนใช่ไหม แล้วนี่มันอะไรกันอะหมายความว่าเบคบซ้อนงั้นเหรอ
ไม่จริงอ่ะ เบย์เขาบอกฉันว่าเขามีแค่ฉันคนเดียว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้
ถึงเธอจะไม่อยากเชื่อเนี่ย แต่มันก็เป็นไปแล้ว ไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะมันหลอกเราทั้งสามคน ฉันว่าเธอตั้งสติแล้วก็ใจเย็นก่อนดีกว่านะ เรามาหาทางแก้เผ็ดไอ้ผู้ชายเร็วๆดีกว่า
ฉันเห็นด้วย งานเนี้ยฉันจะไม่ยอมโดนหลอกฟรีๆแน่นอน
แล้วพวกเธอจะเอาคืนกันยังไง
ฉันนึกออกแล้วว่าเราจะเอาคืนมันยังไงดี
เฮ้ย ทำไมอยู่ๆโทรมาพร้อมกันวะ
ปิดมือถือด้วยนะครับ เรากำลังประชุมอยู่
ครับหัวหน้าขอโทษทีครับ เอ้ย เชี่ยซวยแล้วกู
ตัวอะไรของคุณเบ
เปล่าครับหัวหน้าไม่มีอะไรครับ เอาไงดีวะเนี่ย
คุณเบ นี่ถ้าเกิดคุณยังทำกิริยาแบบนี้อีกนะ ผมจะขอเชิญตัวคุณออกไปจากห้องประชุมเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ต้องออกไปไหนทั้งนั้นแล้วค่ะเบ
นี่พวกคุณเป็นใครเนี่ย เข้ามาที่นี่ได้ยังไง
ก็ลองถามลูกน้องคุณดูสิคะว่าพวกเราเป็นใคร
ไปดีกว่ากู นี่ทำไมพวกคุณทั้งสามถึงมาอยู่ด้วยกันได้อะ
นี่มันเรื่องอะไรกันนะเบ ผู้หญิงสามคนนี้เป็นใคร
หัวหน้าครับคือผม
พวกเราสามคนเนี่ยก็เป็นคนที่โดนไอ้ผู้ชายคนนี้หลอกไงคะ
ใช่ค่ะ พวกเราทั้งสามคนเนี่ยโดนผู้ชายคนนี้หลอกคบซ้อน
นี่มันเรื่องจริงเหรอเบ
หัวหน้าครับคืองี้ครับคือผมอธิบายได้นะครับบิว แบบฝันกลับไปก่อนได้ไหม คือ เดี๋ยวค่อยคุยกันตอนนี้ผมประชุมอยู่
ไม่ค่ะ ที่พวกเราสามคนมาที่นี่วันนี้ก็เพื่อจะมาบอกเลิกคุณ
โอ้ยไปบอกเลิกกันวันอื่นไม่ดีกว่าเหรอฮะถ้าจะบอกเลิกอะรอผมเลิกงานก่อนก็ได้นี่มันห้องประชุมนะผมประชุมอยู่เห็นไหมเจ้านายผมยืนตรงเนี้ย
คนอย่างคุณเนี่ยแค่โดนบอกเลิกมันไม่พอหรอกค่ะ มันต้องโดนแหกหน้ากลางที่ทำงานแบบนี้แหละ มันถึงจะสะสม แล้วดูซิถ้าเจ้านายเห็นว่าคุณเป็นคนแบบนี้เนี่ย เขายังจะให้คุณทำงานที่นี่อยู่ไหม
เบ ทำไมนายเป็นคนแบบนี้เนี่ย ฉันผิดหวังในตัวนายมากเลยนะ เสียแรงที่ฉันอุตส่าห์เลื่อนขั้นให้เป็นถึงหัวหน้าแผนก แต่ทำตัวแบบเนี้ย จะไปเป็นตัวอย่างที่ดีให้คนอื่นได้ยังไง ฉันขอไล่นายออก
ไม่นะครับหัวหน้าอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
สมน้ำหน้า
เลวที่สุด ทำตัวเองทั้งนั้น ไปกันเถอะพวกเรา
เดี๋ยวเอ้ยอย่าทิ้งผมไปดิเอ้ยผมขอโทษกรรมกรจะทิ้งผมอย่างนี้ได้ไงอะผมไม่เหลืออะไรแล้วนะผมขอโทษกรรมกร หัวหน้าครับ ให้โอกาส
ออกไปได้แล้วฉันไล่นายออก ไป
เอา แต่หัวหน้าครับ